ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel จ้า วันนี้นะคะทุกคนไม่ต้องตกใจว่าทำไมหน้าซีดเซียวขนาดนี้จริงๆอ่ะคือฟ้าแต่งหน้าแล้วนะแต่แต่งอ่อนมากมองในกล้องคือไม่เห็นสีหน้าเลยเออแต่ของจริงคือแบบเอ้ยมีแก้มชมพูนะจ๊ะมีตาที่แบบเอ้ยวิงวิงนิดนึงเนาะอ่ะไม่เป็นไรวันนี้เราไม่ได้จะมาแต่งหน้าทุกคนได้ดูใช่ปะแต่วันนี้ฟ้าจะมารีวิวเครื่องสำอางในเซเว่นนั่นเองนะคะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยเนาะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคืออะไรนี่นะคะทุกคนนี่นะคะเป็น ustar neo matte airy ink นะคะอันนี้เป็นลิปสติกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขามีสองหัวในแท่งเดียวนะคะแล้วคือสีน่ารักมากเขามีทั้งหมดสองสีนะคะทุกคนมีสีศูนย์หนึ่งกับสีศูนย์สองแต่ว่าสีศูนย์สองไม่มีในเซเว่นฟ้าเจอแค่สีศูนย์หนึ่งนะคะชื่อสีว่า Color on me นะคะมาทุกคนอย่ารอช้าเรามาแกะกันเลยดีกว่าแกะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะน่ารักมากอะคือสีปอกแบบสวยมากอะชอบสีแบบนี้มากฟ้าบอกว่าน่าสนใจคืออะไรมีทั้งหมดสองหัวใช่ไหมคะทุกคนคือหัวฟองน้ำนะคะกับอีกหัวหนึ่งคือหัวแบบจิ้มจุ่มแบบนี้เนาะอยู่ในลิปนั่นเองนะคะลิปสติกอันนี้นะคะเป็นลิปสติกมูสแมทลิปนะคะ two in one สามารถ create ได้ทั้งสองลุคสองสไตล์เลยนะคะจะเป็นลุคที่แบบ perfect look คือทำเต็มปากกับ ombre look นะคะที่ปากดูเบลอๆหน่อยนะคะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะเกลี่ยง่ายติดทนยาวนานนะคะแล้วก็สีชัดด้วยเนาะแล้วก็มีวิตามินอ ีด้วยนะคะที่ช่วยบำรุงริมฝีปากเราเนาะทำให้ปากเราดูอวบอิ่มด้วยนะจ๊ะมาทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะลองสีทุกคนได้ดูนะคะว่าสีเขาเป็นอะไรยังไง นี่นะทุกคนสีก็จะแบบคล้ายๆกับตัวแท่งนะคะแต่ว่าตัวแท่งสีอาจจะสว่างกว่าเนาะแต่ถ้าเราเกลี่ยๆเบนๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยแบบนี้เลยค่ะก็จะฟุ้งๆหน่อยเนาะเดี๋ยววันนี้ค่ะทุกคนฟ้าจะมาทาทั้งหมดสองลุคสองสไตล์ให้ดูนะคะว่าเป็นอะไรยังไงเนาะอันนี้นะคะทุกคนก็จะทาแบบ ombre นะคะคือฟ้าจะทาข้างในปากนะแล้วก็จะใช้ด้านฟองน้ำนะคะนี่เลยเห็นรอยปะ <laughs> ช่วย blend ออกมาแบบนี้เลยนะคะบอกได้เลยว่าเบาสบายปากมากเออคือแบบเป็นสีที่โอเคเลยนะคะเดี๋ยวไปดูลุคแบบทาแบบเต็มปากดีกว่าค่ะนี่ก็เป็นลุคทาแบบเต็มปากให้ดูนะคะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าทาแบบเต็มปากแล้วดูแบบยังเป็นสาวหวานอยู่ด้วยความที่สีเขานะคะเป็นแบบว่าดูละมุนด้วยความที่เป็นสีออก color color โอเคทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะพูดสรุปให้ฟังนะคะว่าลิปสติกเจ้าตัวนี้ดียังไงเนาะจะบอกว่าลิปสติกเจ้าตัวนี้นะคะ packaging ของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นแท่งๆมีทั้งหมดสองหัวคือด้านหัวฟองน้ำนะคะกับด้านหัวแบบจิ้มจุ่มซึ่งฟ้าชอบในส่วนของหัวฟองน้ำมากๆเลยนะคะเวลาเราทาลุคแบบ ombre แบบอยากให้ปากมันเบลอๆนะคะไม่จำเป็นต้องใช้นิ้วอีกต่อไปแล้วนะคะคือหัวฟองน้ำช่วยในการ blend นะคะคือใช้ได้จริงเนาะเออส่วนตัวคือชอบมากๆเลยนะคะแล้วในเรื่องของสีฟ้าบอกได้เลยว่าสีเขาอะสีคือติดดีมากทุกคนอะอันนี้เลยที่ฟ้าทาแล้วฟ้าก็ blend ให้ดูประมาณนี้นะคะอันนี้คือฟ้าใช้นิ้ว blend แล้วเนาะ ทุกคนพอมันแห้งปุ๊บสีคือติดปากเราเลยเว้ยแล้วที่สำคัญของทุกคนปากเราไม่แห้งอันนี้คือชอบมากเออนอกนั้นคือแบบไม่มีอะไรแล้วคือข้อเสียก็ ไม่มีปะรู้สึกว่าดีหมดเลยอะแต่ถ้าอยากจะให้มีจริงๆอะคืออยากให้มีหลายๆสีและราคาคือน่ารักมากๆเลยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วก็แชร์ฟ้าด้วยนะจ๊ะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดนะวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ.